ฝากช่อง YouTube YouTube อ้ายคมคนเดิม เกี่ยวข้าวที่บ้านทุ่งอ้ายคมคนเดิม โดยรถเกี่ยวข้าว จากสส คักบ่ครับสมัยก่อน เอาคนเกี่ยวหนึ่งบ่ไหว สู้รถบ่ได้ ง่ายกว่าพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เกี่ยวข้าวเห็นบ่ ช่องอ้ายคมคนเดิม เอฟ ซี พี่น้องปองปลายทุกคนในต่างประเทศหานี่ไม่นานเกี่ยวข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ยูทูบเบอร์อ้ายคมคนเดิม เห็นบ่ครับ บรรยากาศการเกี่ยวข้าว ของอ้ายคมคนเดิม เยี่ยมชมเด้อพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวที่บ้านทุ่งอ้ายคมคนเดิม บรรยากาศบรรยากาศ เกี่ยวข้าว เห็นบ่ครับพี่น้อง ได้บรรยากาศบ่ผลง่วงก็อยู่พุ่น คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศคักอยู่หลี ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube อ้ายคมคนเดิมนะพี่น้องเด้อบรรยากาศยามมื้อเช้า เกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว เห็นบ่ครับพี่น้อง เก่งคักรถ รถเก่งคักรถเก่งคัก ก็คน บรรยากาศท้องไร่ท้องนาธรรมชาติจริงๆครับพี่น้อง เอาสำหรับนี้ก็เลยสบายดี